สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาทำขนมทาร์ตไข่นะคะ ขนมทาร์ตไข่เราก็จะมีแป้งสำหรับทำทาร์ตไข่ หรือจะทำคุกกี้อะไรนี่นะคะ เราจะใส่ แป้งลงไป เรากะปริมาณว่าจะทำสักแปดถ้วย แต่ว่าเราต้องทำเกินแป้งเกินไว้ก่อนนะคะ ใส่ลงไปประมาณหนึ่งถ้วยใหญ่ ใส่แป้งลงไปประมาณหนึ่งถ้วยใหญ่นะคะ ประมาณนี้หนึ่งถ้วยใหญ่นะคะหนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยแกงใหญ่นะคะ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็จะมาใส่เนย เนยนะคะ เนยนี่ต้องใส่เยอะใส่ ใส่เยอะหน่อย ใส่ทำให้แป้งเนียนไปเลยนะคะ ถ้าไม่พอก็เพิ่มเนยเข้าไปได้จ้า เนยจะใส่เยอะไปหน่อย ใส่เยอะ ใส่เยอะหน่อยนะคะ เนยนะคะ ใส่เยอะๆหน่อย ทำให้แป้งเนียนไม่พอก็เติมได้นะคะ จากนั้นเราจะมาทำการขยำ ขยำนะคะ ถ้าเนยไม่พอก็เพิ่มได้นะคะ จะทำแค่แปดถ้วยแต่ว่าเราก็ต้องทำเกินไว้ก่อนนะคะ นะเนยประมาณนี้ยังไม่พอนะ ต้องใส่เนยเข้าไปอีกนะคะ เนยเนี่ยต้องใส่เยอะเป็นใส่เยอะหน่อยนะคะ เนยนะคะ จากนั้นก็นวดให้เข้ากัน เนยไม่พอก็ใส่เนยเข้าไปอีกนะคะ ประมาณนี้อาจจะไม่พอนะคะ เดี๋ยวเราต้องใส่เนยเข้าไปอีกนะคะ เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึง เนยน้อยไปหน่อยมันยังไม่เนียนนะคะ มันยัง มันยังแห้งอยู่ ขอใส่เนยแป๊บนึง เอาเพิ่มเนยเข้าไปแล้วก็นวดแป้งเข้าไปนะคะ เนยประมาณนี้พอดีแล้วจ้ะ แป้งเนียนแล้วนะคะ แป้งของเราก็เนียนดีแล้ว นวดให้มันออกมาเป็นก้อนๆจ้า ทำแป้งให้ละลายก่อนนะคะ แป้งนี้เราจะพักไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะคะ ถึงจะมาทำได้ พักแป้งไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง นวดแป้งไปก่อนนะคะ ใส่เนยไปพอดีแล้วนะคะ พอดีแล้วประมาณนี้ ให้นวดแป้งได้ก็ใช้ได้แล้วจ้ะ เนยเนี่ยก็จะใส่เยอะ ใส่เยอะหน่อย จนกว่าจะนวดแป้งได้นะคะ นะมันก็นวดออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ นี่ทำทาร์ตไข่ นะคะ ก็จะได้แบบนี้ นวดให้มันเนียนก่อนนะคะ นวดให้เนียนก่อน ทำออกมาก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เราพักแป้งไว้ก่อนประมาณสักครึ่งชั่วโมง พักไว้ก่อนครึ่งชั่วโมงนะคะ เล็บไว้ก่อน พักไว้ก่อนประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วต้องปิดด้วยนะ ปิดเอาใช้เล็บหรือว่าใช้ผ้า ใช้ผ้าปิดไว้ก็ได้ หรือใช้ฝาหม้อที่ ปิดให้สนิทนะคะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะแลบไว้ประมาณครึ่งชั่วโมง จากนั้นเรามาทำตัว ตัวไข่นะคะ ใส่นมเข้าไปนมไม่หวานนะคะ ประมาณ สองร้อยมิลลิลิตร ประมาณนี้นะคะ เกือบไม่ถึงหนึ่งกล่อง สองร้อยมิลลิลิตร นะคะ ใส่ลงไปนะคะ ตามด้วยน้ำตาล เดี๋ยวชิมได้นะคะ เวลาจะใส่ได้ชิมได้นะคะ ใส่น้ำตาลสักครึ่งของครึ่งถ้วย ครึ่งของครึ่งถ้วยประมาณนี้นะคะ จากนั้นนะไข่ไก่เราก็ตีให้เข้ากันก่อนนะคะ ทำให้น้ำตาลละลายดีก่อน สามารถชิมได้นะคะใช้มือแตะเข้าไป ว่าจะเอาหวานประมาณไหน อันประมาณนี้ก็ยังไม่หวานนะคะเดี๋ยวจะเพิ่มน้ำตาลเข้าไปอีกนิดนึง ประมาณนี้อ่ะโอเค เกือบครึ่งถ้วยเล็กนะคะทุกครึ่งถ้วยเล็กนะคะประมาณนี้ก็หวานแล้วนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่ไข่ไข่ไก่สี่ฟองใช้สี่ฟองนะคะไข่ไก่นะคะ เราจะใช้ไข่ไก่สี่ฟอง ปริมาณแปดถ้วยก็ใช้ไข่ประมาณสี่ฟอง จากนั้นใส่เกลือไปนิดหน่อยนะคะใส่เกลือนิดเดียวนะคะเกลือ ครึ่งช้อนชา ไม่ถึงครึ่งช้อนชานะคะ กลิ่นวานิลาหนึ่งฝา จะได้ไม่คาวนะคะใส่กลิ่นวานิลาไปด้วย จากนั้นก็ใส่แป้งข้าวโพด แป้งข้าวโพดสักสองช้อนชานะคะแป้งข้าวโพดสักสองช้อนชา สองช้อนชาประมาณนี้ จากนั้นก็ตีทุกอย่างให้เข้ากัน เดี๋ยวเราต้องมากรองก่อนนะคะ เดี๋ยวต้องมากรองทำเสร็จแล้วก็มากรองจ้า วันนี้ทำทาร์ตไข่ง่ายๆจ้า ทาร์ตไข่สูตรง่ายๆเลยนะคะ ชิมดูได้นะคะเอานิ้วแตะเข้าไปแล้วก็ชิม ขนาดนี้ก็ยังไม่หวานเลยนะคะ เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำตาลเพิ่มอีกนิดนึงน้ำตาลก็ประมาณสักครึ่งถ้วยเล็ก ไม่หวานนะคะไม่หวานเลยนะคะ โอเคประมาณนี้หวานแล้ว คนทุกอย่างให้เข้ากัน เดี๋ยวเรามากรองนะคะ คนให้ทุกอย่างเข้ากันก่อน จากนั้นเราก็มากรองใช้ที่กรองแบบนี้เลยนะคะ เอามากรองนะคะ จะได้เนียนๆนะคะ เนี่ยกรองเสร็จก็จะมีตะกอน ก็จะมีแป้งที่เราทำไม่ละลายนะคะก็จะมีประมาณนี้นะคะ โอเคส่วนนี้ได้แล้ว เดี๋ยวรอแป้งจ้ะเดี๋ยวรอแป้งนะคะ มาจากครบเวลาสามสิบนาทีผ่านไปแล้วนะคะเราจะมาทำตัวแป้ง เราเตรียมตัวพิมพ์ไว้ตัวพิมพ์นะคะเล็กๆนะคะ เล็กๆประมาณนี้ก็อบประมาณสัก แปดถึงสิบ นาทีประมาณนี้นะคะแต่ว่าเราจะอบแป้งก่อนเพราะว่าถ้วยนี้มันเป็นถ้วยลึก มันไม่เป็นถ้วยตื้นถ้าถ้วยตื้นไม่ต้องเอาไปอบก่อนนะคะ อันนี้มันเป็นถ้วยลึกก็เลยต้องเอาไปอบก่อนนะคะ เราจะทำแป้งเป็นกลมๆก่อน ใส่ไปในนี้แล้วก็กด กดแบะออกนะคะแบะออกให้มันบางๆนะคะแบะออกแบบนี้นะคะ แบะออกในถ้วยนี้นะคะ ถ้ามันเกินแล้วใช้อ่าที่ตัดอ่ามีดตัดกรีดลงไปนะคะด้านข้างนะคะ ถ้าเกิดมันเยอะไปนะคะ มันล้นถ้วยแบบนี้นะคะ อ่ากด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 ด้านข้างให้มันเข้ากันกดด้านข้างนะคะ กดแบบนี้ กดให้บางเลยนะคะ กดให้บางๆเลย นะก็จะได้ประมาณนี้แล้วทีนี้ก็ เกินออกมาในนี้แล้วก็ใช้มีดตัดลงไปแบบนี้นะคะมีดตัด โอเคนะคะ ทำให้ออกบางๆก่อน หนาไปมันก็ไม่อร่อยนะคะแป้งหนาไปนะคะ ก็จะได้แบบนี้ อ่าเกินเกินมาแล้วก็ใช้มีด ตัดเข้าไปด้านข้าง ก็จะได้มาแบบนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้โอเคเดี๋ยวทำให้ดูนะคะ ปั้นแป้งกลมๆก่อน ใส่เข้าไปในถ้วย แล้วก็แบะออก แบะออกแบบนี้ เกินมาแล้วก็กรีดออกนะคะเกินมาก็กรีดออก ทำ ทำแบบนี้นะทำให้มันสวยนะคะ เดี๋ยวทำให้ดูอีกถ้วยหนึ่ง เกินออกมาก็กรีดเลยนะคะ กรีดใส่เข้าไปแล้วทำให้เรียบ ทำให้สวย ก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ แบบนี้ โอเค เดี๋ยวทำต่อนะคะ จากนั้นเราจะมาอบตัวนี้ก่อนนะคะ อบขนมก่อนนะคะ ประมาณสักหนึ่งร้อยเก้าสิบองศา อ่า เตาอบร้อนประมาณเก้าสิบองศา อบประมาณสัก ห้าถึงหก นาทีก่อนนะคะ อบประมาณ ห้าถึงหก นาทีจ้า โอเค เอาเข้าเตาอบก่อนนะคะ พอเราอบตัวแป้งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาใส่ไข่นะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยจ้า โอเค จากนั้นเราเข้าเตาอบนะคะ อบ อ่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา อบประมาณ แปดถึงสิบ นาทีนะคะ ถ้วยเล็กถ้วยใหญ่เนี่ยใช้เวลาอบไม่เหมือนกันนะคะ ถ้าถ้วยเล็กก็เล็กมากก็ประมาณสัก แปดถึงสิบ นาที ถ้าถ้วยใหญ่หน่อยประมาณสักสิบกว่านาทีนะคะ ถ้าถ้วยใหญ่อีกหน่อยก็ประมาณสัก สิบสองถึงสิบห้า นาทีประมาณนี้นะคะ นี่จะอบเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้มาประมาณนี้นะคะ ใช้เวลาอบประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ สิบห้า นาทีเลยจ้า เพราะว่าถ้วยมันลึก ถ้วยมันลึกนะคะ เราต้องใช้เวลาอบนานหน่อยนะคะ ถ้วยลึก ถ้วยบางก็ประมาณสัก แปดถึงสิบ นาทีก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ถ้วยลึกนะคะ ต้องใส่ใช้เวลาอบประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ